สวัสดีครับ ศุภชัย แกล้วทนงค์ครับ Design Director ของนักคิดดีไซน์สตูดิโอ ชอบในการหยิบจับเอาเรื่องราวของท้องถิ่นมาในการทำงานนะครับ ก็เรื่องราวต่างๆของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญา วัฒนธรรมประเพณีศิลปะหัตถกรรมของที่อยู่แวดล้อมรอบตัวเนี่ยนะครับในท้องถิ่นเนี่ยจะหยิบจับสิ่งทั้งหลายพวกนี้เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานทั้งหมดเลย จริงๆมันมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดอะไรที่มันสนุกกับการได้ร่วมงานกับ partner ใหม่ๆ โดยเฉพาะทีมนี้ก็คือเป็นทีมของสถาปนิกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละอาชีพเนี่ยมันจะมีมุมมองในการคิดแต่ละแต่ละแบบ เพราะอย่างเช่นนักออกแบบเนี่ยก็จะคิดในในมุมหนึ่ง ส่วนสถาปนิกที่เราเข้ามาร่วมงานด้วยเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ซึ่งคิดว่าในแต่ละมุมเนี่ยมันมีความความเชี่ยวชาญหรือวิธีการมองวิธีการคิดในมุมที่ต่างกัน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าถ้าเวลาที่มามาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะประสานกันได้ยังไง ของทีมผมที่ทำงานก็คือร่วมกับทางทีมสถาปนิกที่สกลนคร มีความน่าสนใจคือผมเนี่ยชอบเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละที่ เพราะนั้นสิ่งที่เราทำปัจจุบันเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมจากทางนครและทางภาคใต้เนี่ยเราได้ทำงานร่วมโดยเอาวัฒนธรรมเนี่ยจากทางสกลนครหรือภาคอีสานเนี่ยมาลองทำงานร่วมกัน อันนี้เป็นเป็นความความสนุกและความน่าสนใจในเรื่องของการหยิบจับเอาเรื่องราววัฒนธรรมของของทางอีสานกับของนครเนี่ยมามาหาวิธีประสานกัน มันจะมีอะไรที่ที่ที่มันผสานกันแล้วมันจะเกิดความเป็นไปได้ใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในการทำงานคู่กันเนี่ยโดยต่างภูมิภาคกันเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่ามันเป็นความความสนุกเราต่างจริงๆก็ต่างเรียนรู้กัน เรียนรู้ด้วยเรื่องของภูมิปัญญาของแต่ละที่ที่เราจะหยิบจับหรือดึงเสน่ห์อะไรบางอย่างเนี่ยของแต่ละที่เนี่ยมาทำให้เกิดงานออกแบบที่มันร่วมสมัยมาในครั้งนี้ครับ